อัปเดตข้อมูลข่าวสารล่าสุดไทม์ไลน์การจ่ายเงินและก็โอนเงินเยียวยาทุกมาตรการเริ่มตั้งแต่วันที่ 20-28 กันยายน 2564 นี้ กลุ่มไหนได้รับสิทธิ์เงิน 2 เดือนบ้างนะคะ และอัปเดตข้อมูลข่าวสารด่วนที่สุดค่ะ การเริ่มโอนเงินตั้งแต่วันที่ 20-21 กันยายนนะคะสำหรับการรับเงินกลุ่มนี้ได้รับเพิ่ม 1 เดือนมีจังหวัดอะไรบ้าง และโอนอย่างไรนะคะ เดี๋ยวเราไปติดตามค่ะ หากคุณผู้ชมเข้ามาร่วมรับชมแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe เป็นกำลังใจให้กับช่อง Esan Zap นะคะ สวัสดีค่ะคุณผู้ชม สวัสดีค่ะพี่น้องประชาชนทุกท่านสำหรับตารางการจ่ายเงินจากทางสำนักงานประกันสังคมได้รับความชัดเจนเมื่อวันที่ 13 กันยายน 2564 ที่ผ่านมา โดยท่านโฆษกสำนักงานประกันสังคมออกมาชี้แจงนะคะ สรุปวันโอนเงินเยียวยาประกันสังคมมาเรียบร้อยแล้ว แต่ทีนี้ Esan Zap จะพาคุณผู้ชมไปติดตามในส่วนของการโอนเงินรอบแรกสำหรับผู้ประกันตนมาตรา 40 ที่สมัครเป็นผู้ประกันตนในส่วนของ 16 จังหวัดสีแดงเข้ม ซึ่งจะมีการโอนเงินระหว่างวันที่ 20 ถึง 21 กันยายนนี้ มีจังหวัดอะไรบ้าง มีคุณผู้ชมในกลุ่มไหนนะคะ ที่สมัครเป็นผู้ประกันตนเข้าไปในส่วนของกลุ่มที่ 2 ซึ่งจะได้รับการโอนเงินรอบแรกนะคะ ประกอบด้วยอาชีพอะไรบ้าง เดี๋ยววันนี้เรามาตามค่ะ ในส่วนของทางสำนักงานประกันสังคมก็แจ้งวันโอนเงินออกมาชัดเจนแล้วนะคะสำหรับผู้ประกันตนมาตรา 33 39 และ 40 ซึ่งวันนี้ค่ะ Esan Zap จะพาคุณผู้ชมไปตามไทม์ไลน์การจ่ายเงินของกลุ่ม 16 จังหวัดสีแดงเข้ม ซึ่งประกอบด้วยนครราชสีมา ระยอง ราชบุรี สระบุรี สุพรรณบุรี กาญจนบุรี ลพบุรี เพชรบูรณ์ ประจวบคีรีขันธ์ ปราจีนบุรี เพชรบุรีนะคะ อาตาก อ่างทอง นครนายก สมุทรสงคราม สิงห์บุรี กลุ่มที่สมัครเป็นผู้ประกันตนมาตรา 40 ค่ะ ระหว่างวันที่ 4 สิงหาคมนะคะ ถึงวันที่ 24 สิงหาคม 2564 ซึ่งกลุ่มนี้ได้รับเงินในส่วนของเยียวยา 5,000 บาท 1 เดือนเท่านั้นนะคะ 1 เดือนเท่านั้นคือได้รับ 5,000 บาท โดยทางสำนักงานประกันสังคมจะโอนเงินให้ท่านวันที่ 20 ถึง 21 กันยายน 2564 ค่ะ 2 วันเท่านั้นตรวจสอบสิทธิ์เช็คสิทธิ์ของตัวเอง ถ้าหากกลุ่มนี้นะคะ ตรวจสอบเข้าไปแล้วไม่ได้รับสิทธิ์ ท่านสามารถทบทวนสิทธิ์ได้เลยวันที่ 16 กันยายนเป็นต้นไปถึงวันที่ 31 ตุลาคม 2564 ได้เลยค่ะ 20-21 โอนเงินผู้ประกันตนมาตรา 40 ใน 16 พื้นที่สีแดงเข้มนะคะ เดือนเดียวเท่านั้นคือท่านที่สมัครระหว่างวันที่ 4 สิงหาคมถึง 24 สิงหาคม จ่ายเงินสมทบงวดแรกไปแล้วเตรียมรับเงินค่ะ นี่คือข้อมูลข่าวสารที่นำมาอัปเดตตารางการจ่ายเงินของการโอนเงินรอบแรกค่ะ ยินดีด้วยนะคะคุณผู้ชม หากชื่นชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe เป็นกำลังใจให้กับช่อง Esan Zap ค่ะ